มาครับตอนที่ 7 ยอดไก่นักสู้กู้โลกจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยที่โต้งได้เจอกับไก่ตัวเมียตัวหนึ่งซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ยังยืนจ้องหน้ากันอยู่โต้งเนี่ยจึงถามกลับไปว่าเขาไปทำอะไรให้ทำไมถึงต้องมาจัดการเขาไก่ตัวเมียจึงนึกย้อนไปในอดีตเขาคือไก่ที่เกิดมาในตระกูลเศรษฐีได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีทั้งการกินการนอนการพักผ่อนเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องมากกว่าไก่ธรรมดาจะได้รับแต่อยู่มาวันหนึ่งไคจูได้บุกมาที่ที่เขาอาศัยอยู่ขณะที่ไคจูกำลังจะทำร้ายเขานั้นโต้งก็ได้โผล่มาช่วยแล้วสังหารไคจูตัวนั้นลงได้นั่นคือครั้งแรกที่เขาปลื้มโต้งผมขอใช้คำว่าเธอดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นไก่ตัวเมียนะครับทั้งสองได้เดินจีบกันอยู่ริมชายหาดระหว่างนั้นโต้งก็เล่าเรื่องการเดินทางของเขาให้ฟังซึ่งไก่ตัวเมียเนี่ยชื่อว่าอลิซาเบธนะครับเธอนี่คือประทับใจโต้งมากๆเลยนะและในคืนนั้นโต้งก็ได้โอบอุ้มเธอไว้คลอไปกับเสียงของทะเลเล่นเอาอลิซาเบธเนี่ยลักหัวปักหัวปั๊มเลยครับแต่โต้งเนี่ยก็ลุกขึ้นเพราะโต้งต้องเดินทางไปที่เมืองถัดไปซึ่งอลิซาเบธเนี่ยก็คิดว่าโต้งเนี่ยรักเธอจริงจังนะครับโปรดอย่าได้เข้าใจผิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะเป็นฤดูผสมพันธุ์และโต้งก็เดินจากไปทำให้อลิซาเบธเศร้าอยู่อย่างนั้นซึ่งนี่มันก็คือสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยต้องโดนจัดการนะครับก็คือโกรธที่โต้งเนี่ยฟันแล้วทิ้งนั่นแหละและอลิซาเบธก็เริ่มโจมตีโต้งโต้งได้แต่หลบอยู่ฝ่ายเดียวอลิซาเบธก็ไล่โจมตีโต้งไปมาเรื่อยๆได้วิ่งจุกหลบผ่านผู้คนมากมายและทันใดนั้นจังหวะที่โต้งกระโดดสวนกลับอลิซาเบธก็ได้ปล่อยท่าไม้ตายโจมตีใส่โต้งโต้งหลบไปได้จับขาอลิซาเบธไว้และทันใดนั้นโต้งก็ได้จูบไปที่ปากของอลิซาเบธทำให้เจี๊ยบที่ดูอยู่เนี่ยเหวอแดกเลยครับภาพบรรยากาศเก่าๆในวันนั้นมันย้อนกลับเข้ามาหาอลิซาเบธชิบหายแม่งเล่นสะเคิมเลยแทบจะตั้งสติไม่ได้เลยนี่ทำอะไรกับฉันไอ้ไก่บ้าโต้งรู้อยู่แล้วว่าอลิซาเบธเนี่ยไม่ได้อยากจะจัดการโต้งแต่แรกและทันใดนั้นตำรวจก็ได้วิ่งเข้ามาระงับเหตุคือคนแถวนั้นแจ้งความตำรวจว่ามีไก่ตีกันทั้งคู่จึงพาวิ่งหนีกันมาพร้อมกับเจี๊ยบอลิซาเบธก็คิดในใจว่าเขาอาจจะยังมีเยื่อใยกับโต้งอยู่หรือเปล่าถึงยังไม่กล้าจัดการโต้งเจี๊ยบนี่ก็ได้ด่าอลิซาเบธไปเลยครับว่าทำอะไรกับพ่อทูนหัวของเขาคือผมขอเรียกสั้นๆว่าเบธแล้วกันนะครับคืออลิซาเบธลิ้นมันพันกันไปหมดแล้วเนี่ยเบธได้ยินเจี๊ยบพูดอย่างนั้นนี่ก็ตกใจดีครับคิดว่าโต้งเนี่ยทำอะไรกับเด็กนี่ไปแล้วโต้งเนี่ยเบรกไว้ก่อนเลยครับว่าเขาไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้นอย่ามาตอแหลหน่อยเลยแกเห็นเป็นตัวเมียก็ทิ่มหมดแหละเบธเนี่ยได้เล่าให้โต้งฟังว่าการที่เขาออกเดินทางเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะปราบไคจูให้สิ้นซากเพราะว่าตั้งแต่ไคจูปรากฏตัวมาเนี่ยสิ่งรอบข้างเขาก็ถูกทำลายไปหมดดังนั้นเบธเนี่ยก็เลยตั้งใจจะเดินทางไปกับโต้งเพื่อปราบไคจูซึ่งโต้งเนี่ยก็บอกไว้ว่าเขาเนี่ยต้องการจะแก้แค้นให้กับน้องสาวเขานะครับซึ่งเบธจำได้ว่าโต้งเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเขาเลยหยิบโทรศัพท์ออกมาเรื่องนี้ไก่ใช้มือถือคนเป็นด้วยเว้ยซึ่งเบธก็ search ดูข้อมูลในออนไลน์ซึ่งเบธก็บอกว่าไคจูที่ปรากฏตัวมาเนี่ยมันมีหลายประเภททั้งมีสติปัญญาและไม่มีสติปัญญาแถมยังมีพวกที่กลายพันธุ์แล้วด้วยพวกไคจูที่ไม่ทำอะไรมนุษย์ก็มีเหมือนกันซึ่งเบธก็เปิดคลิปไคจูตัวหนึ่งที่โผล่มาในโลกออนไลน์ให้โต้งดูเป็นไคจูตัวสีขาวเผือกมีเขาสี่เขาทุกคนต่างเรียกไคจูตัวนี้ว่าไคจูเผือกซึ่งไคจูตัวเนี้ยก็ดูมีพลังมหาศาลมากมายเปลวเพลิงที่ไคจูตัวนี้ปล่อยออกจากมือเป็นรูปสัตว์ปีกซึ่งภาพเนี่ยมันคล้ายกับน้องสาวของโต้งซึ่งน้องสาวโต้งเนี่ยชื่อว่าลิซ่านะครับเขาก็ยังไม่เฉลยนะครับว่าน้องโต้งเนี่ยมีกี่ตัวกันแน่แถมเจ้าตัวเนี่ยยังมีปานที่คอด้วยทำให้โต้งเนี่ยนึกถึงอดีตขึ้นมาไคจูตัวที่เคยจัดการน้องเขาโต้งเนี่ยได้กรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งเมื่อได้สติแล้วโต้งเนี่ยจึงขอเดินไปทำใจอยู่คนเดียวสักพักพร้อมกับนึกภาพไคจูตัวนั้นข้าจะต้องดับลมหายใจแกให้ได้ Rooster Fighter ตอนที่ 8 เรื่องได้เปิดมาที่บ่อออนเซ็นแห่งหนึ่งที่ไก่สามไก่กำลังนั่งแช่น้ำร้อนกันอยู่ เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วเบ็ดได้เปิด Google Map เพื่อหาบ่อน้ำร้อน เพราะว่าอย่างน้อยสามไก่ก็อยากที่จะพักผ่อนบ้าง ระหว่างนั้นเบ็ดได้เห็นโต้งทำหน้าเครียดจึงถามไปว่าเป็นอะไร โต้งจึงได้บอกว่าเขากังวลเรื่องความลึกของน้ำอยู่ ไม่อยากจะเชื่อนี่อย่าบอกนะว่าเป็นโรคกลัวน้ำเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงดังเกินไปแล้ว โต้งจึงได้สวนกลับไป คิดว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตบนดินจำเป็นต้องว่ายน้ำด้วยหรือไง แต่ยังไม่ทันพูดจบเบ็ดก็ได้ถีบโต้งลงไปในน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยเจอน้ำอุ่นดีเลยนี่หว่า และโต้งก็ได้เริ่มแช่เป็นเรื่องเป็นราว เจี๊ยบที่เห็นโต้งอยู่ใกล้เบ็ดเนี่ยก็เกิดอาการหึงขึ้นมา จึงบอกให้ทั้งสองเนี่ยแยกห่างๆกันหน่อย เจี๊ยบได้คุยกับโต้งแล้วบอกว่าเจี๊ยบยังไม่มีชื่อเลย โต้งช่วยตั้งชื่อให้หน่อยฮันเอาเป็นชื่อเจี๊ยบแล้วกัน นี่มันมักง่ายเกินไปปะเบ็ดได้พูดขึ้นทันที เจี๊ยบได้ยินก็รู้สึกภูมิใจในชื่อของตัวเอง นี่จะดีเหรอ โตขึ้นก็ยังถูกเรียกเจี๊ยบนะสำหรับเจี๊ยบชื่อที่โต้งตั้งให้นั้นต้องสำคัญอยู่แล้ว เบ็ดจึงได้ถามคำว่าผดุงคุณธรรมบนข้างหลังเจี๊ยบ เจี๊ยบเห็นก็นึกขึ้นได้ว่าพ่อของเขาเนี่ยเคยเขียนคำนี้ให้บนหลัง และได้นึกถึงคุณพ่อของเขาขึ้นมา ระหว่างนั้นทั้งสามก็ได้หยอกล้อกันอยู่ที่ออนเซ็นเป็นระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นโต้งก็มาคุยกับเบ็ดเรื่องไคจูสีขาวที่เบ็ดเปิดคลิปให้ดูเมื่อวันก่อน ว่าไคจูขาวที่เบ็ดเปิดให้ดูนั้นมันต่างจากความทรงจำของเขา แถมนกไฟนั่นตอนแรกก็มองว่าเหมือนซาร่าน้องสาวเขา แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เบ็ดจึงได้บอกว่าไคจูอาจจะมีการวิวัฒนาการขึ้นก็ได้ ปานที่คอนั้นก็คือเครื่องพิสูจน์ไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่ายังไงก็มาตามหาเจ้าไคจูนั้นให้พบก่อน ถึงจะได้รู้ข้อเท็จจริง ซึ่งจุดที่ไคจูสีเผือกนั้นปรากฏตัวก็ห่างจากนี่ตั้ง 300 กิโล น่าจะใช้ระยะเวลาเดินทางพอสมควร และระหว่างนั้นเจี๊ยบก็ได้หายตัวไป มาโผล่อีกทีก็คือโดนแมวกำลังคาบตัววิ่งหนี เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามตอนที่ 8